มันจุได้กี่คนเนี่ยลุง
หกหกครับหกหก
ลุงจะไปจบตรงไหนอะ
รวมคนขับได้ยัง อ๋อหกรวมคนขับแล้ว
ไม่น่าเชื่อผมจะได้เจอกับลุงสันติ
เฮ้ย
ไม่น่าเชื่อจะได้นั่งรถคันนี้
ใช่ ไม่ผมไปดูช่องช่องหนึ่งมาไงแล้วมันมีลุงสันติอยู่ในนั้น
ไอ้เหี้ย กูจำไม่ได้ไปเหี้ยมันจกตรงไหนวะ
จกอะไรก่อนลงถามก่อน
จบแล้วลุง
ไม่จกสายไฟที่เดิมมันมีที่แบบแอบของรถ
นี่ไง ใช่ปะ
แบบ
เนี่ยตรงไปอ่ะลุง เป็นตู้ไหมตู้ข้างในใช่ไหม
ไม่ใช่ข้างในเดี๋ยวโทรหาลุงบ๊อบแป๊บ
โอเค
ไม่ใช่ข้างในเดี๋ยวโทรหาลุงบ๊อบแป๊บ
ตรงนี้ก็จบได้นะลุง
ด้านซ้ายมีสองข้างในโกดังมีอีกสอง
ไม่เดี๋ยวเขาจะมีที่ที่แบบ ลุงบ๊อบแชร์โลให้หน่อยผมลืม
แชร์โล
จบแล้วลุง
ไม่ผมอยู่ไอ้นี่ ใครนี่ปะ
ลุง
เขาจกตรงไหนอะ
เอา
เดี๋ยวผมอยู่หน้าอู่ผมอยู่หน้าอู่ โอเคโอเคโอเค ได้ได้ได้
ตำรวจยกมาทั้งสอนอเลยปะเนี่ย
น้ำลายไหลเลยลุง โอ้โห
อะไรนะ
ตำรวจมันจะยกมาทั้งสอนอเลยปะเนี่ยลุง
ตำรวจ มันยังไม่รู้
มาแล้วนั่นน่ะ มาแล้วนั่นน่ะตามไปตาม
จะแอบไหนหมดเนี่ย
แอบหมดแอบหมด โอ้โหดูดิดูมันชนดิ
เน้น
ลอยมาชนน่ะ
พังเลยปะน่ะ
โอเคโอเคตรงนี้เขาแจกกันตรงนี้
เออ
เอา
เอ้า
อะไร
ทำไรอะ
ว่า ลุงจะจกหันษาไปถ้าอยากจะช่วยไปแอบ
ออกเวรแล้ว
ก็ไปรอบัมเลยไปรอบัมเลย
ไปเอาอีกคันมาได้ไหม
ตามเลยเนี่ย ไม่ทันแล้วจะเริ่มแล้ว
ได้ได้คันนี้ก็งั้น
ไม่ทันแล้วจะเริ่มแล้ว
ได้ได้
เดี๋ยวทุกคน
โอ้โห
ผมลงทุกคนลง ตู้นี้เลยเดี๋ยวรอพร้อมกันนะ
โอเคเอางั้นฝากพี่ซีก่อนก็ได้พี่
โอเคครับ
ลงดิลงให้ครบดิ
โอไปเลยดิ
ปรับเป็นวงไหนอะลุง วงไม้อะ
normal normal พอ normal normal พอ
ตรงเอจกปูน จกแล้วให้สัญญาณนะลุง
นับพร้อมกันนะนับพร้อมกันนับพร้อมกัน นับพร้อมกันนะนับพร้อมกันนับเดี๋ยวให้มันแอบก่อนให้มันแอบก่อนให้มันแอบก่อน ไปแอบไปแอบไปแอบ
อืม
เฮ้ยจกขึ้นตัว E พร้อมกันยัง
เสียวจัด
ขึ้นตัวอีแล้ว
ขึ้นแล้วครับ
ขึ้นแล้วครับ
โอกาสเสี่ยงสูงนะอ่ะนับ1 2 3 2 3
โดน
เรียบเมาเบิล
เรียบร้อย
โดนหมด
เมาเฮ้ยกี่คนอะ
โอ้โหมอบกันหมดเลย
มาแล้ว
เบิลอะ
อย่ากด
เป็นไร
ต่อไหมอะลุง
วิ่งนะ ไม่
ต่อดิ
มาแล้วมาแล้วไปเลยขึ้นรถ
เอา
มาแล้วมาแล้วไปเลยรถ
โคตรเท่เลย
โอ้ตำรวจคันเดียว
เอาอีกคนนึงอ่ะ เอาอีกคนนึงอ่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงให้มันขึ้นรถก่อน
สองคันเฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะ
ว่าแล้ววิ่งเฉยเลย
อะไรอ่ะ
ใหม่วันนั้นน่ะโอ้
เต็มเลยเต็มเลยมา เร็วมาเร็วเต็มเลยเต็มรถเลย
มาได้ตัวละ5 บาท5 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 บาท
เซ็งเลยเฮ้ยเอ
ตำรวจขออีก take หนึ่งครับตำรวจขออีก
้ย
take หนึ่งพลาดพลาดเซิร์ฟมัน lag ตรงเนี้ย
พลาดหรอก ไม่พลาดหรอก
ตำรวจขออีก take หนึ่งให้เล่นหน่อย
เจอกันสอนอ
ตายหมดเลยอ่ะ
จบละ
วิ่งทำไมวะน่ะ
ตำรวจขออีก take หนึ่งอย่าเพิ่งจับติดคุกนะ
ขออีก take หนึ่ง
ขออีก take หนึ่งครับ คนมันเยอะอะแล้วทีนี้มันหน่วงอะขอโทษด้วยครับ
ใช่ไหมบื้อป้อมกันเลย
ชายยกลำ
แม่งเอ้ยใครวิ่งวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เสีย
ตำรวจ
เสียแผนหมดเลย
ไปไล่เคสอื่นก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวกลับมาอีกรอบนึง ขออีก take หนึ่งขออีก take หนึ่งนะ
โอ้พี่ชายหัวเหลือง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วิ่งปุ๊บรู้เลย
มีผู้หญิงปะมีผู้หญิงปะมีผู้หญิงปะเดี๋ยวดิ
ไม่มีทำไมอ่ะ
โอ้ตำรวจน่ารักมากเมืองนี้โอ้โหจุ๊บๆเลย
รักเลยตำรวจเมืองเนี่ย
กูเห็นแล้วกูขำว่ะ
รถมันเบิกไม่ได้
โอเค
ตอนนี้ลุงมาจุดกันแล้วหมดแล้วไง
โอเคท่านรวมจุดเดิมที่ว่าระเบิดเลยไหมอ่ะ
เออไปจุดเดิมก่อนก็ได้
โอเคครับโอเค
รถไปโอเค
เรียบร้อย
ลุงเขาบอกให้รวมจุดเดิมก่อนนะครับ
ตรงนี้อ่ะครับ
ใช่ครับใช่ครับ เมื่อกี้ใครวิ่งอ่ะ
เห็นเขาบอกว่าหัวเหลือง
ผมก็อุตส่าห์เดินขึ้นรถดีๆเลยนั่งประเด็นคือนั่งรถแล้วไง
ใช่
ใครขึ้นคนสุดท้ายอ่ะ
รู้สึกว่าจะมีหนึ่งคนเสื้อดำหัวม่วงเอ้ยหัว เหลืองอ่ะเขาวิ่งอยู่
ใช่ คือมันระเบิดตอนที่ว่าคนขึ้นคนสุดท้ายอ่ะที่ว่าเขาขึ้นอ่ะ
นี่เลือดไม่เต็มด้วยดิ
ใช่ครับหมอเขาไม่ฮิวให้หรอก
ไม่เลยไม่เลย
ลุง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 
ว่า
เลือดลุงเต็มไหมอ่ะ
ไม่เต็ม
โอเคโอเค
ไม่เต็ม คือก็อยากไปฉีดยาแหละแม่งจะเสียเวลาไง
ใช่ เสียแผนเลยอะเมื่อกี้ใครขึ้นคนสุดท้ายอ่ะ
ไอหัวทองไม่รู้ใคร
ระเบิดเลยอ่ะ
เอ้าแล้วคนจกไปไหนหมดอ่ะ
ตอนแรกผมบอกให้เขารอแล้วนะ
ด้วย
นี่ไงนี่ไงเขามาแล้ว ลุงพอมีขนมปังบ้างไหมอะขนมปังกับน้ำอะ
โหเหลือ4ไอสัตว์
สักอย่างละอันลุง
บึ้มเลย
207ครับ ขอบคุณครับ
เหลือ4คนหนึ่งอ่ะมาไง คนหนึ่งอ่ะมา เอามาดิ
ตายอยู่
กดเรียกเคสดิ
เรียกแล้ว
ตอนแรกหมอเขามานะเหมือนเขาไม่เห็น
มันเห็นตัวลอยอะลุง
ฉีดยา
เอง
เดินเฉยๆอะลุงเดี๋ยววิ่ง
เดินเฉย
จกเสร็จถ้าไม่ได้ยังได้ไม่ได้ก็เดินเฉย
หรือไม่ก็รอก็ได้3 วิก็ได้
นับ3 2
เอาไอ้นั่นไอ้คนที่โดนทำแตกไปไหนแล้ววะ ไปเลย
ครับลุง
หมอไม่มียาฉีดให้ผมหน่อยเหรอ
คนบัมเข้ามาเตรียมพร้อมยังอ่ะ
มาเขาพร้อมตั้งนานแล้วเขารอเราอยู่เนี่ย
เอาเลยแม่ลุง
เอาเลยครับ2เอาเราจะจกไหมช่าง
ผมไม่มีเลือดนะเดี๋ยว
ไม่เป็นไร
ทีเดียวกระแทกทีเดียวตายแล้ว
ไม่ตายรถเราถึก หนึ่ง
เมื่อกี้โดนที่ระเบิดทีเดียว
เอ้ย
หนึ่ง 2 3
เรียบ
ร้อย
เรียบร้อยพลาดอันสุดท้าย
ได้คนเดียว
ทำไมวะ
ได้หนึ่ง
เอาได้เฉยเลยเฮ้ยอะไรวะ
ไม่เป็นไรข้อหามันเบาเลยทางนี้ไม่มีของ
หนักกันเลย
แต่ผมว่าหนักคดีก่อกวนอ่ะ
เว้ยเอ้ย
อีกเส้นปะล่ะ
มาแล้ว
ไปพี่ซีขึ้นเลย
เยอะแยะแล้ว
จะมาขึ้นแคนกูทำไมเนี่ย
ลน
ไม่ต้องลน
เฮียนี่เป็นอะไรเนี่ยเล้าอะไรวะเนี่ย
เล้า
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เอาช้างหลุดไปแล้วอ๋อมันหลุด คาเข็มขัดคาเข็มขัด โอ้แล้วหลุดมาเยอะเกิน
ทั้งสอนอเลยปะเนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ย
ทำไมหรอ
อุ้ย อุ้ย
ไม่มีใครมาบัมคันนี้เลยวะ
เนี่ยคันเนี่ย
หลุดฟรีเลย
เบนซ์อ่ะสวยครับ
โอ้ยเอ้ยน่าจะเกมอ่ะ
เกม
แม่งมาบัมแบบ
เกมยกคัน ยอมเหอะยอมก็เหอะ
เฮ้ยชนกันเองดิ หน่อย
บัมตำรวจก็ได้มาดิ
ไม่มีใครบัมเอง
ลุง
อุ้ยเขาเสยอ่ะ
เฮ้ยไปไหนกันหมดวะตอนแรกมันติดคัน
ตอนแรกเต็มเลยนะ
แล้วจับเลยปะ
ตอนแรก6-7 คันอ่ะ
บัมเอง
บัมเอง
เออ
ไอ้คันเนี้ยเนี่ยคันเนี้ย
เบนซ์ยิงฟรี
เฮ้ย
โอ้ย
อยู่ ยังอยู่ที่เดิมๆอยู่เลยลุงยังเห็นอยู่เลยสองคันอ่ะ
ล้อฟรีวะ
บนสะพานอ่ะลุงเต็มเลย <laughs> กำลังเหินกันอยู่เลยอ่ะ
รอดรอดรอด
โอ้ยไปรอดเลย
มานะลุงสองคันนะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ลุงต้องหาจุดเหิน
หายกันหมดเลยอ่ะ
เหรอ
เหินเหี้ยอะไรนี่เหิน
นี่ไส้กรอกเหิน
คันนี้เหินเลย
ไส้กรอกลอยฟ้าเกินซีโอ
เกินเกินเกิน
ทำเกินไป
เกินอันนี้เกิน โอ้ถ้าจะวาร์ปขนาดนี้เกิน
ทางข้างบนตันนะลุง เอ้ยไม่ตันเราต้องหล่น
จังหวะนี้ไส้กรอก
ไส้กรอกลอยฟ้า
นั่นแหละเสาไฟทำดี
โอ้โหแล้ววาร์ปขนาดนี้กูไม่เล่นก็ได้นะ โอ้ยไม่หนุกเลย
เอ้ย
จริงๆคือเล่นขนาดนี้เขาควรแบบไม่น่าวาร์ปนะ
เออ
บัฟกันเองอะ
ไปไหนอ่ะ
แตกหมดแตกหมด
โอ้โหรถมีวาร์ปคันหนึ่งมาแบบดื้อๆเลยอ่ะโอ้โหหงุดหงิดเลย ไม่มันเลย
ลุงไหวลุงไหวลุง
เราน่าจะสร้างนะลุงเดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่ลุง
มีช่วยแค่สองคันเองอ่ะลุง
ไม่เดี๋ยวรอบหน้า
จบรอบนี้สบายเลย
เดี๋ยวรอบหน้าไปทะเลไงแล้วขึ้นเรือไง
โคตรลื่นอ่ะ
รอบหน้าไปทะเลไงลุงแล้วก็ขึ้นเรือเลย
ไม่ลงน้ำลงน้ำไม่ได้
เจ๋งเลยสนุกแบบนี้แน่
รอบนี้ก็สบายแล้ว
เออ
อยู่ในคุกก็สบายแล้ว
อ๋อ เลย
เปลี่ยนไส้กรอกหันษาเป็นคุกหันษาแทนได้เลย
หายแอบ ข้างขวาเนี่ยเอ้ยข้างซ้ายเนี่ยลุง
โยโย่ทำอะไรกันอะวอซับบอย
เฮ้ยไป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 
หาซ่อมลุง
ไปดิ
โอ้จบแล้ว
เอ้า
ไอ้เหี้ยมาเสือกทำไมวะ
โอ้ได้จุดเนียนซ่อมแล้วอะ
ครับครับ
ซ่อมได้นะลุงผมมีกล่อง
ครับครับ
เฮ้ยเหมือนรอดว่ะ หาที่ซ่อมลุงแค่นั้นเอง ขวา
ตัน
ไปไง
ลุงทางนี้วิ่งได้นะ
ลงมาแล้วก็ซ่อมเลยลุง เลี้ยวขวา ซ่อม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 
โอ้โหระเบิดอะไรข้างบน
เฮ้ยลุงเราคิดว่าเราจะรอดอ่ะเนี่ย
ยอด
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ เอา ลุงขับลุงขับ ล้อคนบัมรถ จับคนบัม เอฟเลย โอเค เรารอดแล้วใช่ไหม
รอแล้ว
แค่รถไปเก็บดิลุง
เบียร์กูด่าแล้ว
เอาจริงจัง
พระเจ้าลุงมาอีกแล้ว
เสียงดัง เรียบร้อยเกม
ในเกมโนเกม
เออ
เฮ้ยรอดนะลุงเก็บรถจบ พออีก15 นาทีมันนะ รีไง รอดเฉย
ดูกว่าอยู่กับลุงเนี่ย อะไร
อ๋อ คนอื่นโดนไง คนอื่นโดนเราไม่โดน
โอ้โห
รอดเฉย
โดนไปสอง
อะไรมาก
ลี
ไปตรงตู้ปลาไปตรงตู้ปลา
ชาไข่มุก9แล้วก็สเต็ก12